สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมเป็นอีกช่องทางหนึ่งของโจนะครับ ซึ่งนะครับช่องเก่าก็คือโจฮักนะสารคาม แต่ช่องนี้นะครับ ลุงโจสมุนไพรเรามาทำการปลูกนะครับ ปลูกอะไรเอ่ยนะครับ โกฐจุฬาลัมพานะครับที่หลาย ๆ คนต้องการนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือต้นโกฐจุฬาลัมพานะครับ ส่วนที่เป็นรากเป็นไหลเขานะโจก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรากเป็นไหลนะครับ นี่นะครับ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไหลของเขานะครับ อันนี้ไหลของเขานะครับ วันนี้เราจะมาทำการปลูกนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็ปลูกง่ายท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้โจถอนมานะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ ผม อันนี้ก็ถ้ามันมีหลายกิ่งนะครับ ถ้ามีหลายกิ่งเราก็สามารถที่จะตัดออกได้นะครับ เสียบให้ท่านได้ผู้ชมได้รับชมกันว่า เป็นอย่างไรมันปลูกง่ายๆเอง นะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับโกฐจุฬาลัมพาก็เป็นที่นะครับ หลายๆ คนก็อยากจะได้นะครับ โจก็จะได้มาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ว่าเป็นจังไดเป็นจังได นะครับโกฐจุฬาลัมพา ที่สวนโจก็มีนะครับ ก็หลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็จะมาปลูกกันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับณนาทีนี้นะครับ หลาย ๆ คนนี่แบบว่าทั่วประเทศไทยเลยต้องการ อันนี้พันธุ์ดอกขาวนะครับ พันธุ์ที่โจปลูกนี้คือพันธุ์ดอกขาว อันนี้ปลูกเลยแต่ยังไม่ได้ตัดยอดนะ แล้วโจก็จะเอาผ้าไอ้พลาสติกอบอีกทีนึง นะครับ ก็ลงไปอย่างนี้ท่านผู้ชม เราก็ค่อยๆดูกันไป นะครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยเป็นรากนะครับ ผมก็เอาแทงลงไปเลยในดินเลยนะครับ ดินนี่คือรดน้ำแล้วก็ ปูนขาวนะครับ เดี๋ยวปูนขาวไม่เป็นไรเราก็พูดไปนะครับ ก็ปลูก ไว้ให้แฟนคลับหลายๆคนหลายๆท่าน ที่อยากได้ไปปลูก นะครับ สิ้นเดือนสิงหานี่เราน่าจะ ทุกคนน่าจะโอเคนะครับ น่าจะได้ เดี๋ยวนะครับ ก็ดูวิธีกันเนี่ยเขาเรียกว่าไหลมันนะครับ ไหล ไหลแล้วก็เกิดอยู่รากตรงนี้มันก็จะผุดขึ้นมาในดิน เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกลงไปเลย ปลูกง่ายๆ ก็มีอะไรก็สอบถามคุณลุงได้นะครับลุงโจสมุนไพร อีกช่องใหม่นะครับอีกช่องหนึ่ง ส่วนช่องโจฮักนะสารคามท่านก็ดูไปนะครับอันนี้ก็เป็นช่องสำรองนะครับ นี่โกฐจุฬาลัมพาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับนี่แหละ แต่เขามีกลิ่นที่ เนี่ยแค่แต่ดังแค่แต่ดังนะครับแต่ดัง นะครับผม หอมมิหลีครับหอมมิหลี แต่ว่าจะมีรสยังไงอาโจก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ขมอมซ่านะครับ มีซ่าๆนิดนึง ต้นมันยังเล็กอยู่ไงแต่ถ้าต้นใหญ่ มันก็จะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นไหลเหมือนกัน อันนี้ก็จะงอกไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่เราจะปลูกลงไปเลยนะครับ ปลูกลงไปเลย ก็เป็นอะไรที่นะครับวันนี้เรามาปลูกเป็นตัวอย่างกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ ไหลขาวๆท่านผู้ชมเนี่ยไหลก็จะไปเป็นต้นใหม่นะครับ เนี่ยผมก็ทิ่มลงไปเลยนะครับ เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากสำหรับโกฐจุฬาลัมพา ทีนี้เรามาพูดกันสักนิดหนึ่งว่าโกฐจุฬาลัมพานะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะเดี๋ยวนี้นะครับก็คือว่าหลายๆคนก็ตามหากัน อันนี้เดี๋ยวโจจะตัดที่หลัง ถ้ามันสูงไปนะครับเราก็จะตัดอย่างเงี้ย ครับอันนี้ก็ปักลงไปเลย ครับปักลงไปเลย แล้วนะครับ ส่วนนี้เราก็ตัดออกไปนะครับ ตัดยอดออกไปอันเนี้ยเราก็สามารถเสียบไปได้เลย นะครับเสียบอย่างเงี้ยอ่ะ ก็จะปล่อยไว้ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าไหลนะครับเนี่ยขาวๆนะครับ อันเนี้ยนะเห็นไหมเห็นชัดไหม เห็นชัดเนาะ เราก็จะปลูกแล้วก็แทงลงไปเลยนะครับ แทงลงดินเลยไปเลยให้มัน เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแตกใหม่นะครับ เดี๋ยวส่วนต้นยาวๆนี่โจก็จะมาตัดอีกทีนึงอันนี้ทำเป็นตัวอย่างเซิร์ฟๆนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับใช้ได้หลายอย่าง เอาเรื่องของแบบชาวบ้านแบบชาวนาก่อนก็ได้นะครับก็คือว่า ใช้ต้นเขาประมาณนะครับ2 กรัมถึง3 กรัมมือนะครับน้ำก็ประมาณ 10-20 ลิตรนะครับหมักไว้นะครับ หมักไว้ประมาณ1 คืนแล้วก็เอาน้ำนะครับไปฉีดพ่นในนาข้าว แล้วก็หนูก็จะไม่มากัด นี่เหมือนกันนะครับ สำหรับโกฐจุฬาลัมพา คราวนี้เรามาพูดถึงเราจะนำไปใช้นะครับ นำไปใช้นี่หมายถึงว่าเอาไปต้มหรือทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชม เราก็จะใช้ขนาดประมาณ3กรัม 2-3 กรัมพอนะครับไม่เยอะ ต่อน้ำก็ประมาณ1ลิตรนะครับแล้วก็ต้มประมาณ20นาทีน้ำเดือด อันนี้ก็ไหลเหมือนกัน เราจะกินแก้ไข้ นะครับแก้ไข้ไม่ว่าจะเป็นไข้หนาวสั่นจับสั่นหมายถึงว่าหนาวข้างในนะครับแต่ข้างนอกนี่คือสั่นแล้ว แล้วก็เกิดอาการของไข้ป่า ไข้หวัดต่างๆนะครับไข้เชื้อคือเชื้อหวัดหลายๆคนคงเข้าใจนะครับว่าเชื้อหวัดจริงๆเนี่ยก็คือนะครับ ก็เป็นเชื้อที่ไวรัสอะไรเราก็ว่าไปนะครับ อันนี้โจก็ได้มาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อันนี้ก็ทิ่มลงไปเลยนะครับปลูกง่ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นรากแล้ว คือโจจะเอามาปลูกโดยที่เขามีรากอยู่แล้วท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้ก็แทงลงไปเดี๋ยวเราค่อย มานั่นกันอีกทีมาตัดกันอีกที นะครับหรืออาจจะไม่ตัดเลยเอาไว้อย่างนี้กันเลยก็ได้นะครับ ยังไงเขาก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว นะครับอันนี้ตัวเล็กๆก็ยังมีท่านผู้ชม ตัวเล็กๆเราก็เสริมๆกันไปอ่ะปลูกแล้วกัน เนี่ย เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับ งานวิจัยหลายๆคนก็ไปอ่านเองนะครับ งานวิจัยจากอเมริกาจาก ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ แต่ว่าพี่น้องชาวจีนที่อยู่แถวแถวราชบุรีเนี่ยเขาก็จะเอาโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยมาทำขนมนะครับแล้วก็เครื่องแกงต่างๆนะครับใช้ได้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอ่ะเรามาพูดส่งท้ายดีกว่า เอามาดูทางนี้ นะครับ มาดูทางนี้แล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือเราก็ตัดปักชำไว้นะครับ เพื่อที่ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยากได้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากมายจากที่ถากถางทิ้งนะครับ เราก็มาทำให้เป็นมูลค่าเพิ่มนะครับ โจขายไม่แพงหรอกท่านผู้ชมขายไม่แพงนะครับโฟกัสหน่อยลูก เอาละเนาะเราก็จะ มากราบลาล่ำลากันนะครับว่าการที่ปลูกโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายดายมาก สำหรับโจฮักนะสารคามนะครับ มีเต็มป่านี่ก็วันนี้ก็ว่าจะปลูก ไปประมาณสัก1,000 กว่าถุงนะครับหรืออาจจะ 2,000 ในอนาคตนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆ จากโจฮักนะสารคามหรือนะครับช่องที่ผมจะเอาไปลงนี้ก็คือ ลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชมกับโกฐจุฬาลัมพานะครับ ผ่านงานการวิจัยมาแล้ว